ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกก่อนพี่น้องไอ้มือนี่ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง บรรยากาศช่างขี้ยางพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ ขี้ยางก็โอ้หลาย สากก็เริ่มสั่งพี่น้องเอ้ย โมเมนต์น้อยๆเด้ ขี้ยางพี่น้องเอ้ยหลายเติบ หน้านี้มันบ่ค่อยออกเลยนี่ยาง หน้าหนาวนี่ห่วยยังเต็กกว่านี้ ยังหลายกว่านี้ เอ้ยพี่น้องไปเบิ่งดูพระเจ้าช่าง เบิ่งราคาก่อนนะ
แต่ว่าที่นักคำบนักอย่าง
โอ้หนักเลยอย่าว่าบ่หนักเลย
ปานใด
ฮะ
บ่ปานใด
42คือ3ครับ
มันนั่น251มันออกมันวาว
บ่
นี่
โอ้ยเบิ่งก้อนมันเนี่ยพุ่น
ก้อนใหญ่อยู่แต่ว่ามันบ่มีน้ำหนักมันเป็นวาวๆ
เอา
เนื้อมันบ่แน่น
ลองเบิ่งจักถุงฮะ
เอาอีกเนาะ3 2บวกเนาะ
เจ้านี่12เอาลองเบิ่ง
417
นะ1 2 3 4ถุง5ถุงได้
600กว่า ตัดนู้นแล้วหน่อย
โหได้แท้
600เลย แอนอีก400กว่า
บ้า
3 สอบ
น่าสิได้ตัน
อันนั้นบ่แม่นบ่เดี๋ยวนี้
มีอีก3 สอบ
ยังเท่านี้บ่เดี๋ยวนี้ ยัง3 สอบวันนี้
นึกว่าแม่น
โอ้ มันบ่ฮอดดอกสัน ตัน
อันมนๆอันนั้นเจ้าใหม่
หาสอบเจ้านี่ ของผู้นางอันนี้เขา ยี่จุ่ม
ยางตกกระพกเนาะนาดอก
เออยามดอกมันหล่นเด้
มันไปนะหมดแล้วดิ
สิ่งนี้โลกครับ2หรือ3
เอาขึ้นมารู้ป่ะนี่ ได้อยู่แล้วละ300นี่
-3 -3 303 -3
หันนะ ได้จักกิโลป่ะนี่
300 976
โอ้ยเด็กเกือบตันนะเด้
ยังอีก 24กิโล
เอ้ย24 กิโล โอ้ยก็ปานนี้แหละเนาะ
ได้ไหม
นี่ครับว่าจะบ่ให้มันได้12
3181
สอบเพิ่มบุญ
เฮ็ดเอา <laughs> จึงได้ครึ่ง
7ต้นแฮก
ผู้นางนาทม5 สอบ
30,000พุ่นอ่ะ
เจ้านี่5 สอบ
31,000พุ่นอ่ะ
อันนี้มัน30,000 กว่าบาทพุ่นเนาะ
เดือนเนาะ
อืม
น้ำฝนยังตั้งสะเบิ้งเจ้าเทื่อละ6 สอบ5 สอบ
คือว่า 200 300โล
เอา เอาไป
เออแต่แล้วเบิ้งน้ำฝน
เอา โอ้โอ้มันเอายามนี้เลยเนาะ
ฝนมาถึงดินมันก่อน เออ
มันหนทางแกยาก
เออ
ได้บ่หลาย
มันบูไปจมน้ำนั่นเนาะน้ำแกงท่วมในหนทาง
โอ้ โอ้ ทางแก่ยากโมเมนดอกเอ้ย
ลุยน้ำแกงน้ำเพียงคอ
น้ำฝนนั่นทรมานขนาดหนทางลุยน้ำแกงไปเนาะ
มันต้องเอาต้องเฮ็ดถนนดีๆไป
เออน้าพญาละครนั่นเนาะ
อ๋อ
มันตั้งเปลี่ยนยามน่ะ
พูดแหละปากเมาหมดเลย
ถือฝนไม่มันตั้งเปลี่ยน
ปากน้าพญาศิลาเข้าไปเนาะ
อืม
ชื่นฝนมันก็แล้วละบาดนี้ 2-4 เดือน
เออก็แล่นเลาะเมาลงไปนี่นะนาตาหยัดไปนี่แหละ น้าพญาหยัดนี่แหละไปหาสุดแค้นไปนี่แหละ
ทำเกิด
เอาห้าถุงนี้จักเท่าไหร่บาทเบิ่งดู
เออ
เบิดเนาะ468
ดี
4 6 8
ติดรถไถไปแล้วน้ำมันบ่หมดไปดับรถเรา
อืม
1 5 2 5 6
ลูกเคยข่อยขึ้นปีนั้นเนาะมันว่ารอบหน้าสิชวนตีกันแต่ก่อนแค่มันสิเป็นมันบอกว่า
<laughs>
แล้วอีแม่มันเนาะ
ประมาณ30นี่ล่ะ
สามสอบสามสอบสามสอบครึ่ง
30 เท่าเก่า น่าสิได้ใส่เบิดทั้งสองแหละครับว่า
เอา
295
ได้การ
295ลำไยเนาะ
อีกหาโลไปเอาจิ้มเลย
โอ้ เนาะใครอยู่ได้สำนี้เนาะ ยามนี้ได้สำนี้นี่ห่วย
17
ถือว่าโอเคอยู่ได้ยามนี้
การเลย
มีเขียวหนึ่งบ่ได้เจ็ดสอบ
อ่า
ใหญ่
ยามหนาวบ่
ๆอ่า
เออแม่นอยู่ยามนั้น ยามนี้มันโอ้คำไปได้สำนี้ก็
ใหญ่แล้วมาอยู่บ้านเราเลย
โอ้ได้การอยู่
เออ
สอบเขียว
อืม
นอกหันมาก็ลอยลงลอยลง
ปล่อยไง ว่าอยู่
ง่าย
เออ
เอาเนื้ออะไรดิเนื้อดูอะไร
มันได้ผู้ใหญ่แล้วมันได้ผู้ใหญ่
ง่ายมาอยู่บ้านเรา
แล้วเราเพื่อนนั่น
เทียบโทรมา
อรุณบัวโคกหนึ่งสอบ
ว่ามันสิเต็มแล้วบัดนี้เฮ็ดจังได๋บัดนี้มันสิหมดบ่ ฮะ มันสิหมดบ่
ใส่เบิดเลย
บ่คือสิเต็มแล้วฮะ
ลูกมันใส่เบิด
อ๋อ
กอง
โอ้
มันนั่นทบทุก
ผ่านครับ
ตั้ง
76
76
ป่าโท เอาพี่น้องบัดนี้ยังก็บ่หลายดอกบัดนี้ อีกพ่วงหนึงก็แล้วแหละบัดนี้ อย่างบ่หลายยามนี้แหละ อย่างน้อยๆหนึง เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ